ลองพูด
ฮัลโหล test test
ครับผมแล้ว
มายัง
ไม่รู้อะลองพากไปดู
ลองดูดิมายัง
แล้ว
นะฮะเรามาเริ่มกันนะฮะ
มาดู3 pick แรกกันฮะ ฝั่งสีน้ำเงินฮะ pick เป็นอาเรนอลิสแล้วก็ไวโอเลตครับผม
ใช่ครับ ส่วนฝั่งสีแดงครับ pick เป็นเทลอานาสซินิสเทรียแล้วก็นาไทยานะครับ
ครับผม ฝั่งสีฟ้าแบนสามตัวแรกเป็นอารินดอร์ฮายเตะแล้วก็ฟเรโนครับส่วนฝั่งสีแดงแบนเป็นลิง
ดูแบน
แล้วก็ลาบิวแล้วก็ตัวเด่นครับ
ขออภัยเรื่องระบบเสียงก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ มีปัญหานิดหน่อยครับ แล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ วันนี้ถ้าสัญญาณการถ่ายทอดสดมีปัญหาอีกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเราใช้เน็ตโทรศัพท์มือถือนะฮะ ต้องขอขอบคุณ AIS 5G นะครับผม เครือข่ายที่ดีที่สุดในประเทศไทยฮะ
ไม่ได้จ่ายครับ
เขาไม่ได้จ่ายฮะแต่เราโปรโมทให้นะครับ
ครับเขาไม่ได้จ่ายแต่ผมจ่ายครับทุกเดือนเลยฮะ
ครับผม นะครับต้องจ่ายอยู่แล้วครับไม่งั้นเน็ตตัดครับ
ผมก็ต้องจ่ายครับ
แล้วแบนตัวที่สี่เป็นแกร็กครับฝั่งสีแดง
ก็ถ้าใครสงสารนะครับ ผู้มีอุปการะคุณนะฮะ ก็มาสนับสนุนค่าเน็ตได้นะครับ เดือนนี้ครับ
ใช่ครับซื้อเราเตอร์มาเลยนะฮะ
โอนมาได้ครับ 3434363606 ครับ ธนาคารกรุงเทพครับผม
ครับผมเชียร์
ใครฟังไม่ทันทัก
นะฮะ
IG ภูมิ PRP ไปได้นะครับ
ครับผม ล่าสุดครับแบนตัวที่สี่เป็นอาญาครับแล้วเสียงสีแดงพลิกมาเป็นโอเมนครับ แล้วฝั่งสีฟ้าจะเลือกเป็น ซาต้าหรือแรดเลย
ลังเลฮะ
เลโยครับ
แล้ว ทางด้านของทีมสีน้ำเงิน pick เป็นมาลอดครับ
แล้วที่สุดท้ายจะเป็นแรนะฮะ
ครับผม
นายขนมต้มนั่นเอง ยอดนักมวยจากแดนไทยครับ
นะ
ไอ้หนุ่มหมัดเมานะฮะ
ครับผม
ใช่ครับผม
นะแล้วฝั่งสีแดงพีแครี่มาเป็นแวนกับเทวนาสเหรอครับสอง carry เหรอ
ไม่มีแทงนะฮะสังเกตดีๆ
ต้องดูครับ
นะฮะโอเมนรับจบครับช็อตนี้
รอดูดีกว่าครับผมว่าใครจะโรมมิ่งฮะ
ครับผม
แต่บอกเลยครับวันนี้อยากดูทางด้านเลนกลางมากที่สุดครับ ระหว่างหนุ่มหมัดเมากับ สาวมหาเสน่ห์ครับ นาตาย่าต้องมาดูกันว่าวันนี้แลสจะ โดนนาตาย่าจนฉีดจนกลายเป็นหนุ่มหมัดเมาแบบเมาจริงๆหรือเปล่าฮะ เมาจนไม่ได้เกิดเลยครับ
เมาเลยฮะเพราะแรดดื่มหนักไปหน่อยครับเมื่อคืน
อ๋อ
เมาหมัดครับ
เมาหมาฮะโดนซัดมานะครับผม
ครับผม
ครับนึกว่าเมาท่อม
ฮะ
นั่นคุณหรือเปล่า
ครับภาคเกมอยู่ครับ
ครับผม
อีก10 วินาทีครับ เกมจะเริ่มขึ้น
ครับผม
ครับวันนี้นักพากย์ของเราก็มีด้วยกัน3ท่านด้วยนะฮะก็ คนแรกก็เป็น นนท์นะครับแล้วก็บอสนะครับ
แล้วก็ภูมิ5/2เหมือนเดิมครับผม
ครับผม
อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากดูเลยคือมาลอดครับวันนี้เพราะว่าต้องบอกเลยฮะว่าเมื่อวานนี้มาลอด ทีมอะไรนะซิกมาเมลนะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ฮะ
เล่นได้มาตรฐานนี่เยี่ยมมากครับ
รับจบ
ครับแล้วเกมก็เริ่มมาเป็นที่เรียบร้อยครับ จับภาพไปทางไหนดีเอ่ย ตัดมาที่เลนกลางก่อนนะครับ
ครับผม ไปดูที่ป่าครับ
เป็นอาเลนป่านะฮะ
ครับผม
โอ้ แล้วฝั่งสีแดงฮะเป็นเทวนัทโรมิงครับผม
ครับ แล้วแกล็กเหมือนมาดักพุ่มเพื่ออ้อมหลัง
โอ้โหมวย
แล้ว
แล้ว
ไอ้หนุ่มบัดเมาเปิดแล้วยังไง
มวยไป
เดี๋ยวเปิดได้ไม่สุดครับเวลยังไม่2นะฮะไม่ได้เคลียร์คีก่อนนะ
เคลียร์คีกันไปครับแล้วเดี๋ยวไปดูเลนล่างฮะเลนล่างเหมือนจะมีไฟ
เลนล่าง เหลือนะผมเอาละ
แล้วเป็น
2 carry
ทาง นะฮะแทงไม่ต้องครับแครี่ช่วยกันเอง
โอ้โหแล้วยิง อลิ
แล้วอลิสไม่
แล้ว
สเสียชีวิตครับ
รอดครับ
เรียบร้อยครับ
ผม ตามไปด้วยไวโอเลตตามไปไหม
ไวโอเลตไม่
ยังฮะ
ยังไม่ครับ
ใจพี่แกได้นะกิ้งใส่เลยจริงๆอุ้ย
จับไปดูเลนบนครับเลนบนมีมาลอดโอ้โห
เกือบนะ
ปาดไปแต่เขา
แต่เซเลสเทีย
แต่ถ้าไม่ถอยนี่โดนนะครับผมโดนซี
มาเติม
มาเติมครับ
เทียนะ เราจะตายไหม
แล้วมาลอดยังสู้ดึงเกาะมาแล้วปา
มาลอด
โอ้โหแรงมากครับ
ดโอ้โห
เกือบตายคู่ฮะ
แล้วจะเอาต่อหรือเปล่าไม่เอาครับ
ยังไง ไม่ได้ฮะ
ไม่เอาครับผม
ตัดมา
นี่ฮะ
แล้วแลส
ที่แรสครับไป
ไปเวทได้ครับ
ตัด
หนุ่มบัด
แล้ว
มา
เมาฮะ
เลนล่างเหมือนจะมีไฟอีกแล้วไวโอ
โอ้
แต่เป็น2 แครี่ครับลุ
เสียไปครับ
เสียชีวิตไปอีกหนึ่งครับผม
มไวโอเลต
แต่แลสเหมือนจะเห็นแลส
แล้วหนุ่มบัดเมายิงโอ้โหไม่ตาย
โอ้โห
ต่ออีกสักหมัด
อุ้ย
เรา
ฟิกเกอร์
โอ้โห
ไปเจอแวน
ไปไม่โดนโอ้โหแวนรับจบแวนรับให้แล้วยังไง
อุ้ยแล้วยิงไม่โดน
แล้วโดนสวนครับ
แล้วโอ้โหถ้า
แล้วตายไหม
โอ้โหเกือบตายนะฮะ
damage ไม่พอฮะ
ครับผมดีนะมีเกาะของลิสมาช่วยไว้นิดนึงครับ
ใช่ครับ
ยัง ต้นเกมอยู่นะฮะ
ครับ
แล้วเลนกลางมีการเดินแก๊งกัน2คนครับปล่อยให้คีปดันป้อมมา แล้วเลนบนเหมือนจะนัวกันอีกแล้วมาหลอด
ใส่นอนอยู่ครับ
โหมาหลอดยังไม่กลับบ้านเหรอ
แล้วมาดักใจสู้ครับ
มาหลอด
แล้วจะรอดกลับไปไหม
อุล
นี่ฮะ
เอ่ย
ฟันไป ไม่น่ารอดนะฮะถ้าอย่างนี้ถ้าไม่กลับ
น่าจะรอดอยู่ครับ
รอดอยู่ฮะ
มาดอกนี่ค่อนข้างถึกเลยทีเดียวส่วนเป็นยังไม่ค่อยมี damage มากครับ ตัดมาที่เลนล่างครับผม
อ่าฮะ เรารู้ว่าผมว่าจะมีประเด็นหรือเปล่าแล้วเทลแหลมอย่างนี้ยังไงแหม
แล้วเลนมาครับ โอ้โหนึกว่าอะไรจะเข้าไปเปิดนะ
มาฮะ
ฝั่งสีแดงแก๊ง3คนแล้วครับจังหวะนี้
ครับผม
ต้องดูว่าจะขึ้นบ้านหรือเปล่าใน
แล้ว
โอ้โหแล้วไวเล
จังหวะนี้
เวทกิ้งใส่ครับ
ตยิงเข้าไปหาครับผม
เวทกิ้งใส่เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยเสียชีวิตลงไปฮะแหมเขาอยู่เยอะกว่านะผม
ครับผมแล้วมาดูตรงนี้ฮะอลิส
อลิสไพ่ใครเอ่ยเทนนิสเทียครับ แล้วขอสติกเกอร์ไปหนึ่งที ถัดมาที่เลนล่างครับ
โดนกดอยู่ฮะสำหรับอาเรน
ครับผมโดนกดถ้าอยู่ใต้ป้อมนะฮะ
อันนี้ฮะทีมสีแดงครับผม
แล้วฝั่ง
เปิด Objective แล้วฮะ
ครับผม
ใช่ครับ
ฝั่งแดง
โซดราก้อน แล้วได้ไปแบบฟรีๆนะฮะ แล้วข้างล่างเอาอีกแล้วครับผมสำหรับ
แล้วเหมือน
แล้ว
ไวโอเลต
มีประเด็นอีกแล้วและอลิส
เปิดอลิส stun ช่วยเพื่อนสวย ยังไง
ตีสวยครับตรงนี้ตัวสอง
แต่เขามีตัวดักรออยู่ในพุ่มนะครับแล้วแหลมออกมาอย่างนี้
damage จะพอไหม
แล้วห้าวเกินครับเลทช็อตนี้โดนครับ
แหลมออกมาอย่างนี้แล้วไม่น่ารอดหรือเปล่า
น่าจะ
เอาแล้วกิ้งไป
ยังรอดอ้าวแล้วกิ้งมา
เรียบร้อยครับโอ้แล้วกิ้งกลับมา
ถือว่าพลาดครับช็อตนี้
แล้วเรียบร้อยครับโอ้โห
เสียไป 2ครับผม
ครับผม
ไม่คุ้มเลยฮะจังหวะนี้ แล้วเหมือนแลสมีประเด็นแลสมา
แรสมา ช่วยครับไอ้หนุ่มหมัดเมายกไปหนึ่งทีหมัด
หมัดเมา
เมา
เมาโอ้โห
เอาแล้วต่อยตัวโตข้างหลังครับโหเสียดาย
damage ไม่พอนะ
ครับผมถ้าเมื่อกี้ต่อยโดนนี้อาจจะมีศพนะฮะแต่พลาดต่อยไปโดนตัวข้างหลังนะฮะ
หนุ่มหมัดเมาเมาไปหน่อยครับผมเล็งไม่ค่อยโดนนะ
ครับผมแล้วจับล็อกครับตอนนี้จับล็อกแล้วเคลียนครับ
นะครับ แล้วมาดูเลนบนฮะเลนบนเอาอีกแล้วครับ
แล้วโดดใส่
แล้ว
เอาครับ
เลยครับ
โดดใส่เลยไม่
แล้วไม่
จับ
โดน
โดน
แล้วเคี่ยนมายังไงยังไงฟาด
ฟาด
หลังฟาด
ฟาดฟาดงงฟาดงา
มาเรามาสิเอาปะล่ะเอาปะล่ะมีดาบมีดาบนะเอา
มาที่แล้วมาที่
แล้วตียัง
สิ
ตี
ไง
เอ็งแซ่เรามีดาบโอ้โหแต่ฟัน
ยังไงตีไม่โดน
โอ้โหแต่ฟันไม่โดนครับ
ไม่โดน ยังไง
แล้วเคียนต่อ
เคียนไม่หยุด
โอ้โหจังหวะ
เกือบ
แล้วหล่อ
นี้
เสียชีวิตไปฮะ
ไปได้แล้วเหมือนกลางมีประเด็นครับ
มาแล้วครับผมไวโอเลต
อุ้ยโอ้โหแล้วเกือบตายครับเป็นทาง
โอ้ย
มวยฮะ
นาตายาสกิลหนึ่ง
หนุ่มบัดเมาฮะเกือบครับ
ใช่ครับ
เกือบครับเกือบเมาแล้วลงไปล่วงแล้วครับ
เกือบล่วงนะฮะ
เกือบล่วงกลับไปนอนบ้านแล้วครับจังหวะเมื่อสักครู่ฮะ
ครับผม
แล้วไวโอต้องบอกเลยว่ากล้าเดินมากแต่กล้าเดินจังหวะนี้เหมือนจะกล้าเกินไป
โอ้โห กล้าสุดไปหรือเปล่าแต่โอเมนเขาก็ไม่กล้าตามสุดครับกลัวมีเพื่อนมาซ้อน
แล้วล่างเหมือนจะขึ้นบ้านได้ครับ
ได้ป้อมล่างฟรีๆครับ
น่าจะ เสียป้อมล่างไปฮะ
ใช่ครับผม
เรียบร้อยฮะแล้วดูเลนกลางผมแวนโดนอีกแล้วยังไงไวโอเลตไวโอเล
แต่แวะใส่สุดครับ
อุ้ย
ตโอ้โห
โอ้โหแล้วเข้าไปช่วยครับ
แล้วแรดเข้าจังหวะนี้อุ้ยแล้ว
โอ้โหหนุ่มบัดเมา
แต่ว่า
หนุ่มมัดเมาแต่ไม่มี
อ
เกิดครับ
เพื่อนไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อนหนุ่มมัดเมา
ลิสพาแวนลงไปหนุ่มบัดเมา เรียบร้อยหนุ่มบัดเมาเสียชีวิตไปอีกหนึ่งฮะ
แตกพ่ายครับจังหวะนี้หนุ่มมัดเมา
โหแล้วระยะชีสวยมากครับจังหวะนี้
โอ้โหแล้วเสียชีวิตไปอีกหนึ่งครับผม
เราหายไปสองครับ
นี่ครับไปครับถึง4คนนะฮะ
ครับผมได้เลนกลางมานะฮะ
4แลก1นะฮะเมื่อกี้
คุ้มจัดครับ
เมายาพิษนาตายาเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับหนุ่มมัดเมา
ค่อนข้างหนักเลยทีเดียว
ใช่ฮะ
โอ้โหแล้วล่างเหมือนจะดันเพลินหรือเปล่าเทลอนัท
น่าจะไม่ได้ครับว่าเลนมากันแล้ว
แล้วโอเมนไปเวทครีป่าของฝั่ง
เรียกว่าเป็นการแย่งตังค์เล็กๆน้อยๆครับ
ใช่ฮะ
มาลอด มาลอด
แล้วเหมือนจะ
แล้ว
มาลอดโดด
ได้ป้อมบนไปครับ
มาหลอดโดดใส่สุดครับ
แล้ว มาลอดบอกเพื่อนตามหน่อยหนุ่มบัดเมามาแล้วหนุ่มบัดเมาโอ้โหเอา
หนุ่มมันเมาโอ้โห
เมา
สุด
โอ้โหแต่
จริงครับ
เมา
แม่
เมามาจริงๆเลย
เอาสุด
เมาแล้วมาหลอดเหมือนหลงหรือเปล่ามาหลอดโดนดึง
เมามากๆเลยแหละ
มาลอดยังไงโอ้โหเกือบตายฮะ
แล้วปาดโอ้โห
โอ้แล้วเลือดแค่นี้จะเข้า
เอายังไงครับ
ไม่กลับจริงเหรอฮะ
จริงเหรอ
เซเทีย
ไม่กลับจริงๆเหรอไม่กลับจริงๆเหรอ
ไม่กลับจริงเหรอครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ครับไม่กลับความห้าเป็นเหตุนะฮะ
เสียชีวิตไปหนึ่ง แล้วดูด้านล่างไปหนึ่ง
ความห้าเป็นเหตุนะฮะ
แล้วดูด้านล่างครับผม
โอ้โหไวโอเกือบตายฮะ
ไบโอ
ไวโอสู้สองแครี่ไม่ไหวจริงฮะ ฮะ
แล้วเทลยิงมันเลยครับ
ใช่ครับ
เทลยิงมันฮะ
แล้ว
แวนก็จ่ายซีซีนะฮะส่วนเทลก็ยิงไม่หยุดเลย
จะจบป้อมเลยหรือเปล่า
แม่5 นาทีเองนะครับเนี่ยดันมาถึงป้อมใน
5 นาทีจะถึงป้อมในแล้วนะฮะ แล้วจังหวะนี้
ใช่ฮะเกมไวอีกแล้ว
แล้วโอ้โห
เรียบร้อยครับ
หรือเปล่า
เรียบร้อยฮะไวโอเลต
ครับอ้าวแล้วแวนเลนโดนเกาะหัว
แล้วอาเลนโดนต่อ
เรามีคนเสียสละหรือเปล่าอ้าวแล้วเสียไป2 แน่นอนครับเฮ้ย
ยังไงหนุ่มบัดเมาเสียชีวิตเรียบร้อยครับผมโดนแวนสวนหน้าหงายไปเลย
โอ้โห
โอ้โห
ฮะโอ้โหและเสียไปถึง2คนนะผมไม่ได้ใครกลับมาสักคนฮะ
ครับ
อย่างนี้ปิดเกมได้เลยนะครับเนี่ย
ใช่ฮะจะเป็นเกมไวเหมือนว่าหรือเปล่า
แล้วมันหลอกโอ้โหโดดไม่โดนฮะ
มาหลอดช็อกเข้าไปโอ้โหแล้วฟัน
ฟัน
มาหลอด
ฟันสองสยองขวัญฮะ
เฮ้ยบาดทิ้ง บาดอีกทีนึงสยองขวัญไหมครับ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหไม่สยองนะฮะ
เรียบร้อยฮะ damage ไม่พอครับผม
แล้วไวโ
แล้ว5 6 นาทีครับป้อมล่าง
อเลตเขาเกิดมาแล้วยิงไวโอยิงสู้ได้นะฮะ
ฟังเอ้า
โอ้โหยิงติด creep
ยิงสู้ได้จังหวะนั้น โอ
มาติด creep ฮะ
ผมถาม้จริงๆเหรอครับคลิปเลยเนี่ย
มาแล้วไอ้หนุ่มหมัดเมาครับเดินมาพร้อมกับประกายไฟครับ
นะครับผม
มาพร้อมกับไฟจังหวะนี้หนุ่มหมัดเมามาพร้อมกับไฟอยู่ที่เลนกลางครับนี่ตี creep ไปฮะ
ครับผม
ไปฮะไป
แล้ว
โอเมนครับเพลินฮะ
เกียนนะฮะเกียน
เอิญเหมือนกัน
กลับก่อนครับ
แต่ป้อมนะฮะเอ้ย นะครับตอนนี้ไปกันกลับไปเก็บ objective ก่อนครับ
ยังไงดีครับ
แล้วได้ไปครับ Objective
ใช่
ไม่มีปัญหาอะไรฮะ
เป็นไงก็แล้วก็ตัวที่2นะฮะของฝั่งสีแดงเก็บได้มา แล้วเป็น ทางทีมสี
จะขึ้น
โอ้
แดงครับ
เลนกลางหรือเปล่า
โอเมนเอาแล้วว่าเลนโดดสวนโอ้โหมาลอ
แล้ว โอ้โห
แล้วมาหลอดช็อป
ตามเข้ามาโอ้โห
สวยแล้วครับสวยมากครับ
สวย
เอาแล้วครับผมหนุ่มหมัดเมาเข้าไปกระแทกยัง
บัตรเมาส์
แล้ว
ไง damage
โอ้โหสวย
เอ้า
ไม่พอโอ้โหเกือบ
ครับ
พลิกไหม
ตายทุกตัว
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห
เอ้าแต่โอ
เอ้า
กระโดดสวนฮะตายหมด้ทีมครับเหลืออลิสคนเดียวฮะ
ไฟนี้ถือว่าได้ลุ้นฮะ
ใช่ครับ โอ้โห
ได้ลุ้นเลยทีเดียว
อลิสเคลียร์ creep อยู่เมื่อกี้หันกลับมาเพื่อนหายหมดเลยครับผม
เอ้าเพื่อนหายครับ
ใช่ฮะ
อลิสบอกอย่าทิ้งหนูไว้คนเดียวสิ
โอ้แต่เมื่อกี้ เหมือนจะกลับมาได้ครับสำหรับทีมสีน้ำเงินครับ
ใช่ฮะแต่ว่าด้วยความที่ Objective เนี่ยเขาฝั่งสีแดงได้เยอะกว่านะฮะแล้วก็
ครับ ของมันต่างเกินครับ ครับผม
เรื่องของ item
ครับ
ครับผม
เงินนี่ตามประมาณ 7,000 กว่าโกแล้วนะ
ใช่ฮะทำให้ของไม่พอแล้ว damage มันจ่ายไม่ถึงนะ
เราเหมือนเป็นการ
แล้ว เทวนัทจะล้ำไปหรือเปล่า
ยังรอดครับ
แล้วไวเลต
รอดอยู่ฮะ
แม้แต่แลสยืน
โอ้โห
เกือบเสียชีวิตนะผมสำหรับ
ค่อน
เฮ้ยแล้วไวเลตคาตามต่อครับ
โอ้ยไวโอเลตแล้วไวโอเลตเข้า
อ้าวไวโอเล
เรียบร้อยครับ
ไวโอเลตลงหรือเปล่า
ตห้าวอีกแล้วยังไงโอเมนเคียน
เคียนครับโอ้โหแต่เพื่อนเขามาซ้อนครับ
เราจะเปิดไฟเลยหรือเปล่าเปิดไฟเลยไหมแวนยิงฟรีโอ้โหเสียชีวิต
โอ้โหแล้วแวนยิงแรงมากครับ โอ้โห
แล้ว
ไปหนึ่ง
แล้วโอเมนยิง
เรียบร้อยโอ้โห
เรียบร้อยครับอเลนเซีย
สาร
เทลยิงฟรีฟรีจัด
แล้วมาหลอดโดดสวน
ปุ๊บ
มาลอดโอ้โห
โอ้โหเทลยังไม่ตายครับ
damage ไม่พอฮะ
อาจจะยากนะช่วยได้ทันเวลาพอดีครับ
จะจบเลยหรือเปล่าเหลือหนุ่มหมัดเมาคนเดียว
จบได้นะครับจังหวะนี้โอ้โหแล้ววาร์ปโชว์ครับ
อ้าวแล้ววับครับ
วาร์ปโชว์แล้ว
โอ้โห
วับโชว์ก็ตายดี
เรียบร้อยครับวาร์ป
เรียบร้อย
ครับเรียบร้อย
โชว์
นี่ครับ
นะฮะ
โอ้โห
เมากงจักแวนฮะล่วงเลยครับผมเมื่อกี้
ครับผม เราเจ้าสามทางเลยฮะ
มาแต่สีแดงเจ้าสาวทาครับไม่ขึ้นครับ
ไม่จบด้วยครับ
ไม่จบ
โอ้โห
ไม่จบนะให้โอกาสครับให้
ไม่จบด้วยครับโอ้โห
โอ้โหแล้วเต้นโชว์ด้วยครับโอ้โหจังหวะนี้
โอกาส
แม่
ให้โอกาสหรือเปล่า
สุดๆครับ
ใจคอ
ใจคอทำด้วยอะไรครับเนี่ย
โอ้โหแต่คีปตีไปก็เกือบครึ่งหลอดแล้วครับป้อม
นะครับผม นี่ยังไม่ใช่ super creep นะครับยังเป็น creep ตัวธรรมดาอยู่
ถ้า super creep ผมว่าจบไปแล้ว
ครับผม
แม่บอกเลยไม่ต้องถึงมือพี่ไอ้น้อง
ทีมสีแดงยังใจเย็นอยู่ฮะยังกำเก็บ objective นะฮะเก็บทั้งสอง objective เลยแบ่งกันไป 3-2 นะฮะ
ใช่ครับผม คุมเกมไว้หมดแล้วฮะทางฝั่งสีแดง
แล้วไวเลส เข้าอีกแล้วครับ
ไวเลสห้าวอีกแล้วครับ
ไวเลสห้าว
เรียบร้อยครับ
อ้าวไม่ตี
เอ้าไม่ตีด้วยครับเอ้า
ไม่ตีหรืออะไร
มีกดอิโมจิเรียบร้อยเสีย
อุ้ยเรียบร้อยครับ
โหยังได้อยู่ครับ
ชีวิตครับผม
จังหวะนี้ตบเกรียนแตก
มี
เกือบ
เลยฮะ
ชีวิต
ช็อตนี้นี่เกือบประมาทนะฮะ
ขึ้นมาไม่ถึง1 นาทีนะฮะลงไปนอนอีกแล้วนะผม
ครับผม
ใช่ครับสงสัยติดอ่างครับอย่างที่บอก
โหแล้วตัวตาตอบแต่ได้ตีครับมาเลนกลาง3ตัว
มานะครับตุ๊ตาต่อมแต้มนั่นเองนะฮะ
ครับผม แล้วบอกเลยว่าตีอย่างแรงเอ้ย
แล้วโดนตันหนุ่มหมัดเมาโอ้โห
โอ้หนุ่มมัน
เรียบร้อยโห
หนุ่มหมัด
นั้นเข้าไป
แต่ว่า
เมาเข้าอีกแล้วแล้วหนุ่มหมัดเมา
โอเมนมาขังช่วยไว้สวยได้มากครับ
เมาเรียบร้อยเมาเลเซอร์นาตยาตายลงไปอีกแล้วนะ
ครับผม ช็อตนี้ต้องชมโอเมนแล้วฮะล็อกสวยมากครับ
แล้วเรียบร้อยครับน่าจะเป็นทีมสีแดงครับอย่างนี้
เรียบร้อย
จบแน่นอน
น่า
สกอร์
ครับคลิปตัวใหญ่มาก
จะจบ
เราไม่ยอมครับ เราไม่ยอมจบ
มาเลตเกิดมาอีกแล้วผม เนี่ย
เดี๋ยวกันนะ ยังไงเอ่ย
จะจบเลยหรือเปล่า
เนเซียแอบอยู่นะเห็นหรือเปล่า
แล้วอยากให้โฟกัสที่ตัวนี้ฮะ
เสียเทีย
แอบอยู่
ทำไมตัวนี้เป็นอย่างนี้ครับชักกระตุกเลยครับเนี่ย
ตัวไหนฮะตัวไหน
เขาชักกระตุกเลยครับ
ช่วงนี้ฝนตกบ่อยฮะอากาศหนาว
เกิด
อ๋อครับ
เกิดอาการแฮงในระบบอ๋อครับ
อ้าวแล้วตายไปอีกแล้วฮะ
เรียบร้อยหมดทีมหนุ่มหมัดเมาเกิดมาอีกแล้วยังไงกอบกู้วิกฤตทีมโอ้โหไม่โดน
เอาดิต่อยสุด แล้วเขาแลกเลือดเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ครับ
เมาอีกแล้วฮะล่วงไปอีกแล้วนะฮะ
เฮ้ยคุณสังเกตอะไรมังกรกลับมาแล้วนะ
ครับผม อ๋อมังกรยิงเป็นแล้วครับตอนนี้
ครับผม เอาเทเทียมากดตายเกิดหน้าบอนะฮะเป็นการเหยียดหยามไปหนึ่งที
แม่ถ้าหยามขนาดนี้ไม่เดินเข้าบ่อไปเลยครับน้อง
ครับผม
ยามขนาดนี้นอกจอกันเลยไหมครับเนี่ย
ใจเย็นครับอย่าไปชี้นำครับ
มีใครอยู่ข้างล่างไหมฮะคอยดูแลด้วยนะฮะ
ไม่ทีนะครับอย่านะไม่ดีครับในเกมคือในเกมฮะจบแค่ในเกมนะครับผม
อย่า
ครับผม
ครับผมชนเว้ย โอ้โหแล้ววาร์
โอ้โห
ว้าพร้อมกันนะ
ปเป็นหมู่
โอ้
5คนครับ
คณะ
โห
ผม
โอ้โหเป็นภาพ
โอ้โห
แห่งปี
เป็นภาพที่
ภาพแห่งปีนะฮะส่วนอีกทีมก็เคลียร์ทีมไม่หยุดหย่อนเลยนะครับผม
ครับผม
ใช่ครับ
คิวจะตีตายแล้วครับจังหวะนี้
ดูฮะตูตาตอมแต้มฮะ
เฮ้ยจบเหอะ
มาเรื่อยๆครับผมตอนนี้นักพากย์เริ่มเหนื่อยฮะ
ครับ
โอ้โหตายไปอีกแล้วมาหลอด
แล้วถ่ายคลิปนะฮะ
หนุ่มหมัดเมา
สังเกตอะไรไหมฮะถ่ายคลิปนี่ไม่เข้าเลยนะฮะเมื่อกี้แล้วต่อยคลิปไปไม่เข้าเลยนะฮะ
หนุ่มหมัดเมา คีป ไม่เข้าแล้วผม
อ๋อแล้วต่อยไปโดนอ๋อตาย
อ้าวตายเองครับ
เรียบร้อย
คลิปตีจบแล้วครับจังหวะนี้ไม่
แล้วน่าจะจบ
แล้ว
เกม
รอดครับ
น่าจะเรียบร้อยหรือเปล่า
แน่นอนครับผม
เรียบร้อยครับเป็นชัยชนะของฝั่งสีแดงครับ
เรียบร้อยครับ ทีมสีแดงครับผมสกอร์ 35-3ครับถือว่าขาดลอยฮะ
ครับ ขับขาดแน่ๆ
เดี๋ยวมาดูกันว่า MVP ในเกมนี้จะเป็นของใครครับ
ผมอยู่เป็นโปรดิวเซอร์ให้พวกคุณผมยังไม่รู้เลยทีมไหนคือ M1 ครับผมคุณครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
เยี่ยมจริงๆครับผม
ครับผม
เป็นแวนครับ 15.4 ฮะ
9117 นะฮะ
แล้วไปดู
เป็น damage ครับ เป็นทางฝั่งของไวเทลซิงครับ damage เยอะสุด 30.5% ครับทำ damage ไปทั้งหมด 93,508 ครับ รองลงมาเป็นชิปเปอร์เตอร์ครับหรือว่าเซนเซนนั่นเองทำ damage ไปทั้งหมด 67,112 ครับ แล้วที่เหลือก็ตามภาพเลยครับ
ครับผม
ครับผม
ดู
โอ
เซต item บ้างฮะ
เซนเทมครับ แล้วอ๋อมาเป็นแวนสายเวทครับ ก็ถึงว่า skill แรงแปลก
แล้วอารีนะฮะออกรองเท้า2คู่นะครับผม
อ๋อ
เพราะว่ามีสองขาไงเขา
ครับ
ลองขาครับ
ต้องออก2 คู่
ครับ
ใช่ฮะ
อันนี้ถือว่าไม่ผิดตำรานะฮะถือว่าออกได้ครับสองรองเท้า
ครับผมโอเคฮะก็วันนี้เป็นทีมสีแดงครับที่ชนะไปครับก็
ครับ ก็
ครับวันนี้ก็พวกเราสามคนครับ พวกเราสามคนครับนน
บอส
ท์บอสนะครับ ก็
แล้วก็ภูมิ5/2ครับ
ได้ครับผม
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่
ครับผม ในวันพรุ่งนี้ครับ
ในครั้งหน้าครับ
เสียงเข้าไปเมื่อกี้
ตอนนี้ก็เข้าอยู่
ตอนนี้ก็เข้าอยู่
เนี่ยเลยไม่รู้เวลา
ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
เรียกว่าไม่มีการ